สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มากินผัดกะเพราไข่ดาว กันนะทุกคนก็มากินกันเลยนะ คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เริ่มกันเลย เพิ่งจะได้กินข้าวเช้านะ นี่ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนะคะทุกคน ร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไข่นะ นี่ ไข่ลาวานะคะทุกคน ไข่เยิ้มเลยนะครับ ไข่เยิ้มเลย คือแบบ กินคู่กับผัดกะเพรานี่แบบอร่อยนะ ไข่แบบเนี้ย บอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะฮะ ร้อนๆใหม่ๆเลยนะ ข้าวนะ แก้วเบียร์ แก้วเบียร์แบบใหม่เลยนะคะทุกคน มือสั่นนะ ล่าสุดมือสั่นนะ เพราะว่าหิวข้าว ดูนะคะทุกคน เมื่อกี้แบบร้อนมากเลยนะคะ นึกว่าหายร้อนแล้วนะ
โอ้มันยืดอยู่ หัวมันไปยืดอยู่ไหม พอดีอะล่ะ ยืนเบิ่งก่อนดู ยืนลุกขึ้น เออเสื้อแบบนี้ล่ะใส่ดีมันลื่นๆ พอดี
ดูข้างในนะฮะทุกคน ข้างในจะเป็นแบบนี้ มี ตอนแรกตกใจนะนึกว่ามันซอสนะนึกว่าซอส เพราะว่าเขาเอา ไอ้นี่ห่ออยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ เพื่อไม่ให้พลาดจากคลิปใหม่ของใคร คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ